สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจันทร์สุขอีสานไทโส้นะครับผม ในช่วงบ่ายเราก็มา รับชม มาติดตามดู ช่างเล็กเนาะฉาบปูนนะครับผมช่วงบ่ายนะครับเนี่ยตอนนี้กำลังฉาบ นี่ครับทุกท่านช่องบันไดนะครับโอ้โห แคบหน่อยครับทุกท่าน เนี่ย ช่างเล็กกำลังฉาบอยู่นะครับ ก็คือเมื่อเช้าที่ฉาบไปก็คือด้าน ด้านข้างจานสุก แต่ทีนี้พอดีปูนปูนมันเหลือเนาะ ก็คือจะเก็บตกให้มันเสร็จตรงนี้ลงไปนะครับผม พี่น้อง ก็ หกหกโมงก็ทันอยู่เนาะตั้งเล็ก
ครับ
หกโมงทันอยู่นะครับ เพราะว่า มีเวลาถึงหกโมงเนาะรถเดี๋ยวรถออกหกโมงรถมารับนะครับ เรามาดูนะครับ
หกโมงเสร็จพอดี
หกโมง
อาจารย์ของ
หกโมงพอดีนะครับก็ใช้ระยะเวลาอยู่ตอนนี้ก็
มีเวลาเอาขยะลงเลย
บ่ายสอง สองโมงกว่าสองโมงครึ่งนะครับ เพราะว่างานฉาบปูนเนาะมันต้องใช้ระยะเวลา ถ้าระยะเวลาของมันไม่ได้มันก็จะจะไม่แล้วเสร็จนะครับจะอ่าไม่ทันนะครับผม ทุกท่าน สุดยอดเลยครับผม คนเดียวเลยครับประเมินค่าแรงของตัวตัวเองของช่างเล็กประเมินก็คือให้ให้ได้วันละหนึ่งพันบาท ใช่ไหมครับ หนึ่งพันนี่คือต้องต้องได้ ตายตัวนะครับถ้าไม่ได้นี่ก็คือถือว่า หนักเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันต้องเป็นงานที่ ใช้ แรงกายเนาะในการทำนะครับ ใช้แรงกายเหนื่อยนะครับ ครับ ถ้าทำทุกวันก็เกิดความชำนาญนะครับก็จะไม่ เหนื่อยไม่ปวดเมื่อยเท่าไหร่ครับถ้าถ้าเราได้ทำทุกวัน ถ้าวันไหน ทำทำหยุดหยุด
เหนื่อย
ใช่ครับทำทำหยุดหยุดนี่ก็เหนื่อย
เหนื่อยไม่เท่าไหร่เครียดอีก
ขี้เกียจใช่ไหม ถ้าเราทำทุกวันทุกวันมันก็ได้เนาะช่างเล็กเนาะ
ครับ
อืม ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่างเล็กนะครับผม ทีมสายงานก่อสร้างนะครับทุกสาย นะครับ โอเคที่จารย์สุขทำมันที่ หน้างานจารย์สุขเนาะมันเป็นแต่งานปูนเนาะช่วงนี้มีแต่งานปูนครับไม่ค่อยมีงานอะไรขึ้นมาใหม่ นะครับ งานปูนงานฉาบซะส่วนมากนะครับ นี่นี่คือขั้นตอนสำคัญนะครับขั้นตอนสำคัญ ก็คือปาดหลังจากปาดสามเหลี่ยมเสร็จเสร็จเรียบร้อยทีนี้ก็จะขึ้นปูนอีกรอบหนึ่งนะครับจะเป็นรีดบางนะครับ เพื่อปรับเสริม ตรงไหนที่มันไม่เต็มเนาะหรือที่ยังไม่ได้ระดับ นะครับ ไม่เต็มยังไม่ได้ระดับเราก็ ปาดรีดปูนบางอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ปูนเต็ม ได้ระดับ
เนาะ
ถ้าขั้นตอนนี้จบแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการปั่นนะครับปั่น ปั่นลงฟองนะครับผม
เราก็ให้จับ
นี่ครับ ตอนนี้มันอาจอาจดูเลอะเลอะหน่อยครับเดี๋ยวถ้า เสร็จไปแล้วก็จะ สวยงามเองนะครับทุกท่าน
เราก็ไปจับ
เดี๋ยวตอนเสร็จเดี๋ยวอาจารย์สุขจะมารีวิวให้รับชม นะครับ เสร็จปั่นอะไรเรียบร้อยลงฟองก็เรามาคลีนความสะอาดกันทุกวัน นะครับ ทุกท่าน สุดยอดเลยครับ
แยก
คนเดียวเลย คนเดียวนี้ ลูกลูกมือสองคนขึ้นปูน คนเดียว นะครับ มีกรรมกรช่วยสองคน ช่างเล็กเป็นคน ขึ้นปูนปาดปูน ปั่นปูน สับเสร็จเรียบร้อยนะครับโอ้โห สุดยอดจริงๆเลยครับทุกท่าน ถ้าใคร มีงานปูนเกี่ยวกับงานปูนอะไรอย่างนี้สามารถ ติดต่อได้ครับช่างเล็กนะครับ ติดต่อเข้าที่ YouTube ช่างเล็กก็ได้ครับผมช่างเล็กก็มี YouTube ชื่อช่องยูช่างเล็ก งานปูนเนาะช่องชื่อช่องช่างช่างเล็กงานปูนเข้าไป เข้าไปติดตามใน YouTube แล้วก็ติดต่องานได้ครับผมรับ งานภายในกรุงเทพครับรับหมดครับในกรุงเทพนะครับ นี่ครับ ถ้าไปทำบ้าน ขนาด บ้านน่าอยู่บ้านขนาดไม่ใหญ่นี้ช่างเล็กคนเดียวเอาอยู่ นะครับสามคนกับลูกทีม สบายมากเลยครับงานปูน นะช่างเล็กนะ
ครับ
รับไหมบ้านคนเดียวเลย
รับครับ
รับเนาะ นี่ครับ ถ้ามีงานเขตในกรุงเทพนะครับใกล้ๆเนี่ยช่างเล็กรับหมดนะครับงานปูน สุดยอดเลย นี่นะครับ โอ้โห รีดบางนะครับผมเพื่อให้ผิวหน้ามัน เสมอนะครับแล้วก็ สามเหลี่ยมแต่งด้วยนะครับเป็นสามเหลี่ยมแต่งด้วยสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอาชีพเลยนะครับผม แล้วก็มา ทาบสามเหลี่ยม ดูนะครับว่าระดับได้ไหมล้มดิ่งไหมอะไรไหมนะครับ สุดยอดเลยครับผม นี่ครับ จับสามเหลี่ยมแล้ว อ่า ครับเราไปไปรับชมใกล้ๆเลยครับผมอ่า สุดยอดเลย อืม รับชมแบบ เจาะลึกเลยครับผม นี่นะ ยอดสุดยอดนะครับ รับงาน ภายในกรุงเทพรับหมดทุกอย่างนะครับสำหรับงานปูนนะครับ งานปูน ช่างเล็กจะ ที่รับก็มีงานปูนงานกระเบื้อง งานสกิม นะครับ รับนะครับ ถ้าใครสนใจ ก็สามารถติดต่อได้ครับช่างเล็กหรือติดต่อผ่านจารย์สุขก็ได้นะครับผมเดี๋ยวจารย์สุขจะ แนะนำไปอีกที่หนึ่งนะครับผมเนี่ย สามเหลี่ยม นี่ครับ สุดยอดเลยครับทุกท่าน ขั้นตอนการปาดสามเหลี่ยมเพื่อให้ได้ระดับ ได้แนวไม่ล้มดิ่งนะครับ ปูนที่หล่นเราก็เอามาใช้ ต่อได้นะครับไม่ได้ทิ้งนะครับผมเราก็เก็บมาใช้อยู่ เพราะว่าพื้นพื้นของเราทำความสะอาด เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนจะ ฉาบและปูนก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ สุดยอดเลยครับทุกท่าน ตรงไหนที่ไม่เต็มก็เพิ่มเติมหน่อยนะครับนะ นี่ครับ เพิ่มเพื่อให้มันเต็ม เพื่อไม่ให้เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับผม ต้องใช้ระยะเวลาครับ ซึ่งถือว่าเป็นงานฝีมือแล้วก็เป็นงานที่ละเอียดละเอียดนะครับ นะครับ แบบสามเหลี่ยมฟืบ ยอดเลยครับทุกท่าน อืม ฟืบ โอเคครับผมเราก็จะมารีวิวเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปเรื่อยๆนะครับผม ช่วงนี้ก็จะมีแต่งานปูนหน่อยครับผม เดี๋ยวงานอื่น ขึ้นมาเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวให้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ